สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการชวนชม ไม่เจอกันนาน
ซึ่งหายไปไหนมา
เขาไปมีแฟนใหม่
มึงบล็อกกูเลยนะ แต่ละคนก็ดูการมีการเปลี่ยนแปลง
เช่น
บางคนก็แย่ลงบางคนก็แย่ลง
แม่มองกันไหวทำไม
แรงแรงแรง
ต่อจงเนี่ยดีไหวมากอีโด
ไม่บางคนก็แย่ลงไม่คนก็ใหญ่ขึ้น
อะไรใหญ่
ตัวหรือเปล่าตัว
หน้าใจหน้าใจอันนี้คือตั้งใจบูลลี่กูค่ะตอนนี้เป็น EP 1ของชวนชม challenge ก็บอกก่อนว่าชวนชมพูดง่ายๆคือจะเป็นช่องที่ reaction แล้วก็ challenge ในกลุ่มของเพื่อนสาว
LGBTQIA+
วันนี้จะมาทำอะไรเดี๋ยวให้ครีเอทีฟเราบอกกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับ challenge วันนี้เป็น challenge ให้ทายชื่อจริงนามสกุลดาราไทย แต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น มันจะเป็นแบบว่าดาราที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาดี
มีอะไรจะพูดแต่ละคนไหม
ก็ฉันก็เป็นดาราคนหนึ่งที่อยู่ในวงการบันเทิง
ส่วนฉันก็ดูละครทุกเรื่องก็ยังกระทิงฉายแล้ว5วันฉันก็ดู5วันหมด
เนี่ยชีพูดกระทิงมาตั้งแต่เมื่อเช้าถึงตอนนี้กระทิงอยู่คนเดียว
ของฉันฉันไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าค่อนข้างที่จะห่างหายไปจากวงการนานพอสมควร
ส่วนฉันก็ให้ดูผลการตัดสิน พอไม่กล้าพูดอะไรเยอะ
แล้วถ้าเขาเปลี่ยนชื่อมาอย่างนี้นะคะ
ต้องเป็นชื่อล่าสุด ใช่ต้องเป็นชื่อล่าสุดได้คะแนนมากสุดคือชนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมีบทลงโทษ บทลงโทษก็คือ ให้โทรหาคนที่แอบชอบ
แล้ว
แล้วไม่มีเบอร์
ไม่ได้เครียดดาราแล้วนะ
กูเครียดคนนี้
เครียดบทลงโทษ
ที่เครียดกับการโทรหาคนที่แอบชอบนะ คือจะโทรหาคนไหน
ใครชื่อ
ทายใจ
ทายเอ่ย
ทายจี
คนแรกง่ายมาก
ไม่รู้
มันเปลี่ยนชื่อ
กูได้
เอาชื่อล่าสุด
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
ถูก
เจษฎาพรผลดี
ใช่
แล้วกูมีในใจเจษฎาพรสุขดี
อุรัสยาสเปอร์บัน
โอ้ยโอ้ย
ใครอ่ะ แตงโมเหรอ
นิดาแตงโมนิดานามสกุลอะไรอ่ะ
น้ำใหม่ด้วยนะน้ำใหม่ด้วยนะ
เฉลยคือนิดาพัชรวีรพงศ์คนต่อไปคนนี้แบบหล่อมาก
ฮะ
รู้ตอนนั้นก็จิรายุ
นามสกุล
อะไร
ได้แค่นี้
กูเอาไปก่อน
ก่อน
ตั้งสีสุข
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
คนต่อ
แม่ประภาตันตระกูล
มือแล้วกูยกคนแรกแล้วกูไม่พูด
ก้อยก้อยอะไรวะ
ก้อยอรัชพรบุญรับยานันท์
ไม่ใช่ อันแม่กะจี
อรัชพรฉลอม
ไม่ใช่
ฮะ
เดี๋ยว
เจ้าอะไร
เจ้านายเจ้านายเขาไม่มีชื่อจริงปะ
เจ้านายเจ็ดในจินใน
จินไตรเหรอ
เจ็ดจินเจ็ดจินตั้งสีสุข
ไม่ใช่
ให้ยืนยันคำตอบสุดท้าย
เจ็ดจินค่ะ
เป็นคำตอบที่ผิด เพราะว่าเขาชื่อจินเจค่ะ
โอ้โห
บิวอริสราบิวอริสราเอาแค่นี้พอ
อดิสราธรรมพนาคร
อริสรามาแต่
อริสดาดิสกุล
มงคลศรีสุข
อริสราทองบริสุทธิ์
โอ้ไม่รู้
มาไกลดี
ต่อไปคนต่อไป
ปราโมทประธานปราโมทประธานโอ้
ปรินา
ฉันขอปรินาไกรทอง
ฉันขอค่ะปรินาไกรเวอร์
เวียสกลวัฒนารส
เบลล่า
แคมเปญเบลล่าแคมเปญ
เออสีได้เวอร์มือแล้วคือในใจอ่ะกูก็เดานะว่าเป็นเบลล่าแต่กูเบลล่าราณีธรรมพนาคร ธรรมมงคลธรรมชโยอย่างเงี้ย
ใครวะ
พีกริดกริดกริด
นามสกุลชียาวมาก
ไม่รู้กูไม่ให้กูเอากริดก่อน
กริดเศรษฐ์วัฒนศิลป์
มีเขาอภิ
ไม่ใช่
อ่ะผมไม่รู้แล้วกูเอาเขากริดเหรอ
นามสกุลบิวกินอะไรอ่ะ
จิ้นเหรอ
กินเมโนโตะ
กฤษอำนวยเดชกร
อ๋อ
แต่ถ้ามาที่พวกเราสิสลอง
มณีกา คำจุน
ใครอ่ะ
ฐานิดาหานิดาพิมถาฐานิดานามสกุลยาวมาก
ถาปนวัฒน์เหรอ
มานะเลิศเลืองกู
โอ้โหมึงไปแข่งโอลิมปิกเตอร์แอนนะ เมทาวินเมทาวินกูเอาแค่นี้
เอาแค่นี้เหรอ
แกก็แข่งด้วยเมทาวิน
เมธี
เมทัศน์
วินเมทาวิน นามสกุลโอภาสเอี่ยมขจร
โอ้แต่ชนคุณโอภาสอะไรเงี้ยเนาะ
นามสกุลคนพวกนี้เนาะ
สุริจอยโอภาสเอี่ยมขจร
ได้อยู่
ได้อยู่
อะไรวะ
ต้าเหนิงกัญญาวีสองเมือง
แต่คนเดียวไม่มีคะแนน
ไม่แล้วกูจริงจังมากในการตอบจริงนะ
เคมริจามิกร
เลย
เข็มมานิสองเมือง
เขตมานี่สองพวง
ไปแม่
เจเจกฤษณภูมิ
กฤษณภูมิพิบูลสงคราม
ใครอ่ะ
ลิซ่าโคบะลิซ่าลาลิสาลาลิสาลาลิสา
ลลิสามโนบาล
พิมพ์ริพาย
อะไรวะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้เลย
ขอเดาว่าพิมพ์ประภา
พิมพ์ละพัฒน์
วิพิมพ์
พิมละ
พิมรดา
พิมละดา
พิมพ์ระดาพัฒน์
พิมพ์ระดาพร
พิมละดา เขาชื่อว่าพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์
โอเค
มือละคน
ให้ทายถึง
ยาวจริงเนาะ
เอาไปเตอะ
ว้ายก็ได้ว่าฉันพูดก่อน
น้ำปั่น
ปั่นได้ก่อน
ก็แบบว่าแต่ยืนแล้วก็ยกมือ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ได้ไหมโอ้ย
ถ้ามาเสมอทำไงอ่ะ
มีคนเสนอไหม
มีคนเสมอ
แต่ที่เธอทายไหม
คนชนะไหม
มีคนชนะ
มีคนแพ้
แต่ว่า
คนเรามันก็ต้องมากับดวงไง
มีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีก
เพราะงั้นน่ะเราจะให้จับฉลากค่ะที่แข่งมาทั้งหมดไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น
ทำไม
จับฉลากว่าใครจะได้โทร
โหจับเป็นอย่าง
เราคือเกม challenge ที่มากับดวง
แต่กูอยากรู้คะแนนก่อน
ได้
คะแนนก็คือคุณอามานี่ได้3คะแนนค่ะ
อุ้ยได้
น้ำปั่นได้4
กูได้สุดอีก
จอยได้5แล้วก็แผ่นดินไหวได้4
เฮ้ยจะชนะเหรอ
ให้ทุกคนเลือกเลข1ถึง4ใครเลือกที่ตรงคนนั้นแหละเป็นผู้โชคดี
โอเค
1 2 3
โอ้ยมึงหัวเราะ
เลยอ่ะเป็นกูได้เลยอ่ะ
เลข
เอ๊
จบไปแล้ว
ยังไงแม่คือผู้แพ้
ไม่ใช่อะไรนะคะแนนฉันก็ไม่ได้ตามแล้วฉันต้องโทร
คือเป็นดวงที่แบบว่าต้องถูกโทรหาแต่เราไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีเพราะบางทีเขาอาจจะใจอาจจะดีได้ อ่ะก็วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์กลับมาอีกครั้งของชวนชมของเราเป็นไงบ้างคนพูดความรู้สึกก่อน
เอาจริงที่คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะเหมือนแบบมันได้เจอเพื่อนได้เจอพี่เจอน้องอะไรเงี้ยก็สนุกดี
แล้วปกติไม่ได้เจอใคร
ไม่เจอคน
คือพอเป็นโควิดมันก็ไม่ได้คลุกคลีกับเพื่อน
นี่ว่าก็เป็นหนึ่งในความสนุกที่เราได้มาดูหนังดูอะไรอย่างนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการดูคนเดียวมันก็เหงาแม่ล่ะ
ก็ดี ไม่เอาอย่างนี้คือแบบว่าดีใจที่กลับมาทำเพราะว่าอะไรคุณแม่ คุณแม่เป็นแฟนคลับรายการค่ะมาว่าช่วงนี้ไม่ถ่ายรายการหรอ
ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะและอยากให้คุณแม่ของน้ำปั่นได้ดูคลิปเรื่อยๆก็สนับสนุนเราพวกเราได้ก็ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราชวนชมนะคะก็อุตส่าห์ตั้งช่องขึ้นมาใหม่เลยเนาะ
เมื่อกี้แม่ปั่นหาผู้ชายได้แล้วใช่ไหมว่าจะโทรหาใคร
ถ้าอยากรู้ต้องดูตอนท้ายรายการว่าจะโทรหาใคร
รอดูนะว่าแม่ปั่นแอบชอบใครอยู่ตอนนี้
แม่นะ ใส่ไข่ไป2-3 ฟองแล้วนะ
สวัสดีพวกเราชวนชม
ขอลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่
อ่านหนังสืออยู่
รบกวนไหมอ่ะ
ไม่รบกวน
ไป
ก็รบกวนแหละให้ขนาดนี้
ผมขออนุญาตกินไปด้วยเลยครับ
ได้ กินอะไรอยู่นะ
แซนด์วิชครับไหนคุณสุริจอยอยู่ไหน
เอ้า ทำไมถามสุริจอยนี่ไง
หน้าแดงทำไมอ่ะ
ตอนนี้อยู่ปีอะไรแล้วว่า
ปี 5
ปี 5
สุดท้ายแล้ว
เขาเรียน
6 ปี
เขาเรียน6 ปีแล้ว
ไม่ใช่นะนี่เนี่ย คนถามแต่คนเนี้ยคือ ช่วงนี้สอบเหรอเขาสอบกันทุกวันเลยเหรอเรียนสัตตะทันตะแพทย์อะไรพวกเนี้ยเขาสอบกันทุกวันเลยเหรอ
การเรียนหมอเนี่ยมันเหนื่อยปะ
มันไม่เหนื่อยนะแต่มันเครียด
เราไม่อยากมีคนตลกไปใคร
ไม่ตอนนี้เรียนทำอะไรอ่ะผ่าตรงผ่าตัดอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ยังไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นออนไลน์หมดเลย
อ๋อเหรอ
เป็นผ่าตัดออนไลน์เลย
อ๋อถ้าสมมติว่าจบมาผ่าตัดให้เพื่อนที่ไหนนะ
ถ้าไม่มีหุ่นน่ะโทรมาหาฉันก็ได้ฉันจะนอนตะแคงให้ดูมีแฟนหรือยังถามจริงมีคนคุยไหมอะถ้ามีได้ตัดใจเลย
คือมีคนเข้ามาหาเราเราก็จะตอบในลักษณะของแบบเพื่อนกันเพราะเรายังไม่ได้แบบอยากมีแฟน
ถ้าเธอพร้อมที่จะมีใครสุริจอยมีโอกาสไหมอะ
ไม่กูแต่งหญิงเลยอะ
แบบนี้
ฉีดยาคุมวัวเลยอะ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน
เขาบอกว่าเราเสีย
เป็นเพศอะไร
อ๋อใช่ไหมเออ
คือเรื่องจริง
เขาบอกว่าเราสาร
เขาจะบอกว่ามึงไม่คุยกับเขา
แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ไกลมากก็เลยเวลามีใครถามหรืออะไรเงี้ยผมก็แบบยังไม่รู้เลยเพราะว่าตัวเองผมก็ยังต้องเรียนอยู่อะไรเงี้ย
งั้นนี่จีบได้ไหมโห พูดเล่น
ถ้าเป็นนี่นี่ทักไปได้ไหนอ่ะ
คนน่ารักจัง
น่ารักน้องนี่ชอบเลยเนี่ย
ชอบฉันชอบเหมือนกัน
ขอแข่งไอนี่จะชอบ
มาก
ขอแข่งด้วย
ขอแข่ง
ไม่อันนี้ไหนๆก็ได้คุยละบอกก่อนว่าอันนี้สิ่งวิ่งจะร้องไห้
พูดหน่อย
อันนี้คือความในใจสิ่งที่ชอบเธอเพราะว่าเธอไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นอันนี้พูดเลยความ gentleman ของเธอมีเยอะมากเอาดีๆเป็นคนแรกที่ฉันรู้สึกว่าฉันกล้าคุยอะไรจะร้องไห้ฉันกล้าคุยทุกอย่างอันนี้ชมจากใจว่าเธอเก่งมากที่แบบว่าอายุแค่นี้แต่ว่าความคิดเธอเป็นผู้ใหญ่มากเป็นคนที่แบบชอบคนนิสัยผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
ใช่แล้วรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ gentleman มากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็แบบไม่ได้ทำท่าทีรังเกียจหรือว่าเอาฉันไปเล่ากับคนอื่นหรือว่าฉันไม่รู้
แต่ไม่รู้
จริงเล่านะ
เขาไม่ได้บอกหรือเปล่า
ก็บอกให้แต่ว่าเธอแบบ อุ้ย
ร้องไห้ออกมา
ไม่
ร้องออกมา
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
แจกการงานแต่งอะไรบ้าง
เนี่ยเพราะเธอแบบนี้ไง
จินอ่ะ ขอสามคำให้สุริจอยหน่อย
สามคำให้สุริจอย
รักมากๆครับ
ใหญ่
สามคำให้เธอก็คืออย่าเครียดมากเพราะว่าเรารู้ว่าเธอเครียดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะเป็นคนที่เธอมาระบายด้วยอุ้ย อาจจะแบบไม่ใช่ในฐานะคนรู้ใจอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าอยากอยู่กับเธอในทุก moment ฉันจะบอกทุกคนว่าแบบว่าเวลามีคนมาแซวว่าเธอเนี่ยคือ safe zone ของผู้ชายที่แอบชอบที่สุด
แต่จริงๆเขาจะบอกตลอดว่าคนที่เขาชอบอะคือเอิร์ธและจะบอกอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาแชร์อะไรในเฟซก็คือเขาจะหมายถึงเธอตลอด
จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่สุริจอยนะเพราะว่าตอนที่ผมแบบดาวๆก็มีหลายๆครั้งที่พี่สุริจอยแบบทักมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาวิกมา เอาวิกมาใส่
เขาแบบฝาก IG ให้กับผู้ชมหน่อยเร็ว
เจนเนอร์เอิร์ธครับ
เจนเนอร์เอิร์ธ
งั้นนี่เจนเนอร์จอยได้ปะ
แล้วแบบมีรักไหม
แบบ
เนี่ยเธอเป็นแบบนี้อ่ะให้ฉันคิดได้ไง
โอเคโอเคขอบคุณมากพักผ่อนเยอะๆนะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือขอให้สอบผ่านแบบปังๆๆๆนะ บ๊ายบายขอบคุณมาก
บ๊ายบาย
ออกกองด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ